เข้าสู่รายการของอีกครั้ง คลิปนี้จะมาสอนสร้างบ้านกันนะครับ จะมาสร้างบ้านสไตล์ผมกันให้ดูนะครับ มาดูกันเลย อย่างแรกไม้แปรรูป แล้วก็โอ๊กวูดนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ อันนี้ก่อนนะ เอาอย่างแรกเอานี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเว้นหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้ววางบล็อกที่ 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ กันนะครับ แบบ แล้วก็นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด วางเป็นบล็อกที่ 9 นะครับ หนึ่ง สาม สี่ นะครับ สี่นะ แล้วเราก็วางไม้เลย วันนี้ผมแค่มาใส่แค่ texture pack ภาพสวยนะครับ แค่นี้นะครับ แต่ผมไม่ใส่ texture pack เลสนะ เพราะผมแสบตา เฮ้ย มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เพราะว่าของมันเยอะเกิน ดูมันก็แสบตานะครับ ผมก็ไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะเปิดภาคเรียนแล้วใช่ไหมนะ ไม่ค่อยมีเวลาทำการบ้าน ก็ไปทำการบ้านส่งครูก็เรียนนะ ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายทำด้วย ก็ไม่มีเวลาถ่ายทำด้วยนะครับ
อาเคโก้
ก็เอาจริงๆนะ
เอเชียเคโก้
ผมทำการบ้านด้วย พอเวลาว่างก็ไม่ค่อยอยากทำแล้ว ก็เลยเล่น PB นะครับ ก็เล่น PB ขี้เกียจนะ ขี้เกียจ ขี้เกียจมาก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็ประตู เอาเป็นประตูอะไรดี ประตูนี้ก็กัน ได้แล้ว ก็นี่เป็นคลิปแรกของ ผมนะที่ทำรายการ คิดสดๆคิด โดยผมเอง จะ ที่ผมชอบทำ จะเป็นสไตล์เฮาส์ เฮาส์เป็นไม้ แบบคนไทย อยู่กัน ไม่หมายหรอก เพราะผมติดกระจกรอบทิศเขากระจกคนไทยก็เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมใหญ่ๆ มันไม่มากหรอกแต่ของผมอะมันทุกด้าน นะ นี่ได้แล้ว นี้แล้ว วางกระจก ก็เป็นแบบนี้นะครับ ขอโทษนะที่มีเสียงรบกวน นะครับ ขอโทษจริงๆนะ วางหลังคาเลย ผมชอบสร้างบ้านเป็นไม้นะ ผมชอบไม้นี้มากเลย ว่าเป็นไม้ที่มาก่อนไม้อื่น และมันสวย คนอาจว่าสวยตรงไหน สวย ผมสวย พอมันสวย มันสวยสำหรับผมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ พอมันเป็นใช้ เทคภาพสวยอีก ผมยิ่งชอบเลย ดูแบบมีสีสัน ดอกไม้ แล้วก็ น้ำ และต้นอ้อย ดิน นี่นะครับ ก็อ้อย เรียบร้อย แล้วก็ ต้นไม้อีก แล้วก็ต้นไม้เลย ผมแบบทำงานไม่ค่อยมีหรอก ชอบลัด พอสร้างบ้านมาตกแต่งก่อน แล้วค่อยทำเสร็จนะ ผมไม่ได้แบบนี้ นะครับ เหล็กน้ำ สลับ เตรียมสลับมา บันได วางไฟไปเยอะๆเลย วางสร้างหลังคาต่อ ผมตัดคลิปตอนหลังคานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่